สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Wizard with Freedom นะฮะ พ่อมดสอนเสกอิสรภาพทางการเงินนะครับ วันนี้จะมาบอกข่าวดีเลยนะครับ ก็คือ วันที่ 4-5 กันยา 2566 ที่กำลังจะถึงนี้นะฮะ ทางกลุ่มของเรานะครับ มีการจัดทำสัมมนานะครับ ที่โรงแรมนานาชาติบางแสนจังหวัดชลบุรีนะฮะ ที่บางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับ ทีนี้สำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ตามเนี่ย สนใจที่จะมาเทรดด้วยกันนะฮะ แล้วก็ อยากจะเรียนรู้เรื่องของการเทรดนะฮะ เนื้อหาเนี่ยเราจะสอนแนวคิดเรื่องการลงทุนที่ถูกต้องนะฮะ การเลือกโบรกอย่างมีคุณภาพ เลือกโบรกยังไงที่มีประกันเงินฝากนะครับ การใช้เครื่องมือ MT4 นะฮะ การใช้เครื่องมือ EA Richy การ backtest ระบบ EA Richy EA Richy เนี่ยคืออะไรนะครับ EA Richy นี่คือเครื่องมือที่ใช้ในการทำกำไรนะฮะ ฮอตสุดในตอนนี้นะครับ คนที่ไม่เก่ง คนที่ยังไม่ชอบสายวิเคราะห์ หรือว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับ สามารถมาใช้ระบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็การสร้างรายได้นะฮะ หลักแสนหลักแสนภายใน 6 เดือนนะครับ มี การจำกัดที่นั่งนะฮะ อยู่ไม่เกิน 100 ท่านนะครับ ตอนนี้ปาไป 50 กว่าที่นั่งแล้วนะครับ ใครเห็นคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้เนี่ยนะครับ ก็ให้แอดนะฮะ ตรงขอลิงก์ลงทะเบียนด้านล่างนะฮะ ลงทะเบียนด้านล่าง แล้วก็ให้แจ้งชื่อผู้แนะนำนะครับ เป็นช่องอิสรภาพทางการเงินนะครับ หรือว่าพ่อมดการเงินนะครับ พิมพ์ 2 อย่างนี้นะครับ ย้ำนะครับ ก็คือผู้แนะนำเป็นพ่อมดการเงิน หรือว่าช่องอิสรภาพทางการเงินนะครับ